ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ เก้า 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 ไลน์ แอท เอส อาร์ ไอ อันเดอร์สกอร์ เก้า เก้า เก้า
โอ้โฮ สะเทือนเลยดอกนี้
ด่วนคลิปนาทีรัวยิงสนั่นแผ่นดินสะเทือนตาเมือนธมเดือดหลักฐานชัดเขมรยิง BM ยี่สิบเอ็ด ใส่ไทยหลังฮุนเซนลั่นประกาศพร้อมรบลดระดับความสัมพันธ์ไทยต่ำสุดตอบโต้ไทยหลังตะเพิดทูตลดระดับความสัมพันธ์เขมรก่อนทหารไทยเจ็บแล้วสองรายจากสถานการณ์ล่าสุดค่ะที่มีการรายงานการปะทะแล้วกองทัพบกได้มีการรายงานเหตุการณ์ปะทะบริเวณพื้นที่ปราสาทตาเมือนอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์หลังจากมีการยืนยันฝ่ายกัมพูชามีการเปิดฉากยิงก่อนเมื่อเช้าวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีบริเวณปราสาทตาเมือนธมหน่วยเฉพาะกิจที่สองกองกำลังสุรานารีได้ส่งชุดประสานงานพูดคุยชายแดนแจ้งให้ทางกัมพูชาทราบว่าไทยปิดการท่องเที่ยวปราสาทตาเมือนธมโดยการพูดคุยนั้นล้มเหลวทางกัมพูชาไม่ยอมต่อมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยได้มีการใช้ลวดน้ำหีบเพลงมาล้อมทางขึ้นและบริเวณรอบปราสาทตาเมือนธมฝ่ายทหารไทยได้มีการใช้การตะโกนเจรจาเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและยกระดับสถานการณ์โดยฝ่ายไทยเฝ้าระวังตลอดแนวชายแดนเพื่อเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ต่อมาฝ่ายกัมพูชาได้มีการนำอาวุธเข้าสู่ที่ตั้งบริเวณด้านหน้ารั้วลวดน้ำและพบกับกำลังพลของกัมพูชาจำนวนหกนายพร้อมอาวุธครบมือรวมทั้ง อาร์ พี จี เดินเข้ามาใกล้แนวรั้วลวดน้ำบริเวณด้านหน้าฐานปฏิบัติการของประเทศไทยจากนั้นฝ่ายกัมพูชาได้มีการตั้งอาวุธปืนหน้าแนวทางขึ้นปราสาทตาเมือนธมโดยฝั่งไทยได้ยินเสียงโดรนฝ่ายกัมพูชาบินลาดตระเวนรอบปราสาทตาเมือนธมอย่างชัดเจนโดยหน่วยเฉพาะกิจที่ดูแลพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมรายงานว่าได้ยินเสียงอากาศยานไร้คนขับหรือว่า ยู เอ วี ของฝ่ายกัมพูชาบินว่อนอยู่บริเวณหน้าปราสาทตาเมือนธมแต่ไม่สามารถที่จะตรวจพบตัวอากาศยานได้ด้วยสายตาแต่สามารถได้ยินเสียงอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกายี่สิบนาทีฝ่ายกัมพูชาได้มีการเปิดฉากยิงเข้ามาบริเวณตรงข้ามฐานปฏิบัติการทางทิศตะวันออกของปราสาทตาเมือนในระยะประมาณสองร้อยเมตรฝ่ายทหารไทยจึงทำการตอบโต้เพื่อป้องกันตัวขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกองทัพบกค่ะกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมจะรายงานความคืบหน้าให้ทราบต่อไป มีรายงานว่าวันนี้โรงเรียนตาเมือนมีการจัดกีฬาสีแต่เมื่อได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจึงทำการอพยพเข้าบังเกอร์แล้วขณะที่ในเวลาประมาณ เก้านาฬิกาผู้สื่อข่าวในพื้นที่ได้มีการรายงานเสียงปืนดังเป็นระยะระยะและเริ่มถี่ขึ้นขณะเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงของกัมพูชามีการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวเฟซนิวของกัมพูชาว่ากองทัพกัมพูชาได้มีการเปิดฉากโจมตีตอบโต้ผู้รุกรานจากไทยที่ยิงทหารกัมพูชาไปก่อนหน้านี้และปิดไม่ให้พลเรือนเข้าไปยังปราสาทตาเมือนของกัมพูชาขณะที่ล่าสุดกองทัพบกของไทยก็มีการขอความร่วมมือโดยขอให้สื่อมวลชนและประชาชนงดการเผยแพร่ภาพหรือข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติการทางทหารเพื่อความมั่นคงของชาติโดยเรื่องราวทั้งหมดค่ะเกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไทยประกาศลดระดับความสัมพันธ์กัมพูชาลงและมีการเรียกทูตไทยประจำกัมพูชากลับหลังจากที่ทหารไทยมีการเหยียบทุ่นระเบิดขาขวาขาดอีกรายที่ช่องอ่านมาต่อมาล่าสุดวันนี้ค่ะ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางกัมพูชาได้มีการเคลื่อนไหวตอบโต้ไทยทันทีโดยช่วงเช้าที่ผ่านมาสำนักข่าวกัมพูชา เอ เค พี สื่อเขมรรายงานกัมพูชาตัดสินใจลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตลงเหลือระดับที่ต่ำสุดและมีการกำหนดให้นักการทูตไทยเดินทางออกจากกัมพูชาเพื่อตอบสนองการขับไล่เอกอัครราชทูตกัมพูชาออกจากกรุงเทพมหานครหลังจากสำนักข่าวไทยค่ะได้มีการรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าไทยตัดสินใจลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชาโดยมีการเรียกตัวเอกอัครราชทูตไทยกลับประเทศและมีการขับไล่เอกอัครราชทูตกัมพูชาออกจากกรุงเทพเพื่อเป็นการตอบโต้รัฐบาลกัมพูชาจึงตัดสินใจลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตลงเหลือระดับต่ำสุดโดยให้เจ้าหน้าที่อื่นๆทั้งหมดที่ปฏิบัติงานในสถานทูตกัมพูชาประจำกรุงเทพมหานครกลับประเทศกัมพูชาและกำหนดให้นักการทูตของไทยเดินทางออกจากกัมพูชาด้วยและกัมพูชาค่ะยังมีการแถลงโจมตีไทยอีกว่าข้อกล่าวอ้างที่ไม่มีมูลความจริงเช่นนี้ของไทยถูกมองว่าเป็นความพยายามของไทยที่จะโยนความผิดให้ฝ่ายกัมพูชาเพื่อทำให้การตอบโต้ทางการทูตดูไม่สมเหตุสมผลการกระทำเช่นนี้แสดงออกให้เห็นถึงการขาดเจตนารมณ์ที่ดีในการแก้ไขปัญหาผ่านการเจรจาและเลือกที่จะเผชิญหน้ากันแทนและเหตุการณ์ปะทะค่ะก็เกิดขึ้นหลังจากที่ฮุนเซนมีการประกาศพร้อมรบกับไทยไม่นานโดยฮุนเซนค่ะได้มีการแชร์ข่าวของเพจกลาโหมกัมพูชาแถลงอ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์บึ้มที่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บห้านายล่าสุดโดยอ้างว่าเป็นระเบิดเก่าและทางเขาก็พร้อมที่จะรบถ้ามีผู้รุกรานเข้ามาในเขตของเขาล่าสุดค่ะพบการรายงานเพิ่มเติมจากการปะทะโดยเพจกองทัพภาคที่สองได้มีการรายงานเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีเขมรเล่นหนักไม่สนประชาชนใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงจากฐานยิงเขาแหลมตกใส่ปราสาทโดนตรวนจังหวัดศรีสะเกษและมีรายงานค่ะเมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่ทหารได้รับบาดเจ็บสองนายจากอาวุธยิงสนับสนุนในพื้นที่บริเวณกลุ่มปราสาทตาเมือนจังหวัดสุรินทร์และการใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชานั้นก็มีข้อมูลที่สอดคล้องกับล่าสุดค่ะ ที่ทางฝั่งเพจของนักเคลื่อนไหวทางการเมืองฝั่งเขมรได้มีการออกมาปล่อยคลิปทหารเขมรได้มีการตั้งเครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ามาในฝั่งไทยให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนสำหรับจรวดไร้ลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชามีระยะยิงที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรโดยใช้จรวดไม่นำวิถีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร สี่สิบ ท่อ ซึ่งอาวุธชนิดนี้เป็นที่นิยมในกลุ่มประเทศหลักนิยมโซเวียตและจีน เนื่องจากสามารถทำการยิงจรวดได้เยอะในราคาไม่แพง และมีผู้ผลิตหลายประเทศ โดยเน้นการทำลายเป็นพื้นที่เสริมกับปืนใหญ่ที่เน้นการทำลายเฉพาะจุด ซึ่งเราเคยเห็นกองทัพกัมพูชาใช้จรวดประเภทนี้ในเหตุการณ์ปะทะกับไทยเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยเราจะทิ้งท้ายกันไปด้วยภาพเหตุการณ์เหล่านี้ค่ะ
คือวันนี้เนี่ยนะมาชวนทำบุญเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลอ่างทองโรงพยาบาลป่าโมกและจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่สระแก้วไม่ได้เอามาขายนะครับเอามาแจกสำหรับผู้ทำบุญและท่านยังได้ใบอนุโมทนาบัตรไปลดภาษีหนึ่งเท่าและสำหรับบริษัทห้างร้านบริษัทท่านได้กำไรเยอะๆร่วมทำบุญสักแสนหนึ่งเอาเสื้อไปเลยเป็นร้อยตัว
ค่ะ เจ้าของอา สองร้อย ตัวเลย
เขาไม่อยากค่าใช้จ่ายนะเขามอบไปเลยเขาทำเขาอยากจะเผยแพร่เสื้อที่มีความหมายคุณค่าที่อยู่ข้างหลัง
ค่ะ